ถ้าคุณเคยชื่นชอบละครเวที ลมหายใจ The Musical
หายใจ
และแฟนจ๋า The Musical
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
กันยายนนี้ Scenario ภูมิใจเสนอ ละครเวที Jukebox Musical เรื่องใหม่ล่าสุด
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ลิขิตรักชิงบัลลังก์ พบกับการผจญภัยสุดโรแมนติก ในดินแดนแห่งความฝันเหนือจินตนาการ ฟินสุดๆ ไปกับเพลงฮิตมากมาย นำแสดงโดย กัน นภัทร คริส พีรวัส หนึ่ง ETC แพรวานิชาพัฒน์นุ้ยสุจิรา ตั้ม วราวุธ โดม จารุวัฒน์ เปิดแสดง 15-25 กันยายนนี้ เพียง 8 รอบเท่านั้น ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ สนับสนุนโดย